สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya96359 นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ไหม เส้นด้ายค่ะ เส้นด้ายที่เราจะใช้ถักเสื้อแบบที่ 14 กันนะคะ ก็คือว่า เสื้อแบบที่ 14 นะคะ เราจะใช้ เส้นด้ายได้ค่ะ ของร้านน้องไหมพรมน้องมีนาค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะ เราจะใช้ม้วนนี้เลยค่ะ เราใช้ม้วนนี้เลยนะคะ นี่คือเบอร์ติดต่อนะคะ หรือไม่ก็นี่คือ LINE ค่ะ ID LINE นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ก็น้องไหมพรมน้องมีนาค่ะ หรือใครจะสแกน QR code นะคะ ก็คือตรงนี้ นะคะ สีนะคะ สีเราลงไว้ในเพจ Facebook แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ที่เราต้องใช้ ไหมพรมของ ร้านน้องมีนานะคะ เพราะว่า เราต้องการหาไหมพรมที่ มี <laughs> ที่ขายที่เดียวกัน คือมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าเราใช้ไหมพรมยี่ห้ออะไร คือปกติแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ เราจะซื้อแบบ ม้วนใหญ่ๆเลยค่ะ จากโรงงานเลยค่ะ ก็เราจะใช้อยู่2ไซส์ค่ะ ก็คือ Summer Soft เบอร์ 16 ค่ะ Summer Soft เบอร์ 16 ของเราจะเป็นเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นนี้นะคะ เบอร์ 16 ของเราจะเป็นเส้นนี้ แล้วก็ Summer Soft ค่ะ เบอร์ 20 เบอร์ 20 ก็คือเส้นนี้สีส้มเนี่ยค่ะ นี่นะคะ สีส้มเป็นเบอร์ 20 ค่ะ สีฟ้าอ่อนตรงนี้ค่ะ เป็นเบอร์ 16 ค่ะ ที่เราใช้ ปกติเราใช้แค่2ไซส์ 2 ขนาดนะคะ จะเรียกว่า Summer Soft ค่ะ เบอร์ 16 แล้วก็ Summer Soft เบอร์ 20 ค่ะ ก็ สาเหตุคือก่อนหน้านี้เพื่อนๆที่ใช้ไหมพรมทั่วไปตามร้านทั่วไปนะคะ ก็จะมีปัญหาว่า ใช้เบอร์ 16 แล้ว ก็ถักได้ไม่เท่าเรา ขนาดจะไม่เท่ากันกับเรา ใช้เบอร์ 20 ก็แล้ว คือเบอร์ 20 ก็เหมือนกับเราใช้เบอร์ 20 แล้ว แล้วเพื่อนๆก็ใช้เบอร์ 20 แล้ว Summer เหมือนกัน แล้วทำไม ขนาดมันออกมาไม่เท่ากันนะคะ ก็จะบอกว่าแต่ละยี่ห้อนะคะ แต่ละร้านนะคะ ก็ขนาดก็จะ ต่างกันพอสมควรค่ะ เวลาถักออกมาเนี่ย ขนาดก็เลยจะต่างกันค่ะ แค่ช่วงดอกนะคะ แค่ช่วงดอก อย่างเราเคยถักของชบาค่ะ เส้นนี้เป็นของชบานะคะ เส้นนี้เป็นของชบา เป็นเบอร์ 16 ค่ะ เป็น Summer เบอร์ 16 ค่ะ Summer เบอร์ 16 สีน้ำเงินนี่นะคะ เรา ก็ ถักออกมากับเทียบกับ 16 ของเราค่ะ ก็ออกมาก็จะไม่เท่ากันเหมือนกัน แล้วก็ความนุ่มความอะไรก็จะไม่เหมือนกันด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ 16 เบอร์ 16 ของชบาค่ะ กับเบอร์ 16 ของเราก็จะเป็นประมาณว่า ใหญ่กว่าเส้นใหญ่กว่านิดนึงค่ะ ก็จะประมาณนี้ เราก็ลองซื้อของหลายๆยี่ห้อนะคะ หลายๆร้านนะคะ มาใช้ดูค่ะ ซึ่งก็ มาจบที่ร้านมีนาค่ะ ร้านอื่นเราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าร้านไหมพรมน้องมีนาค่ะ เราดีลไว้แล้วนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆสั่งได้จากร้านมีนา แล้วแจ้งทางร้านมีนาว่า จากช่องเป็น มาจากช่อง ariya96359 นะคะ ก็จะได้ราคาพิเศษค่ะ แต่ถ้าใครนะคะ ดูโปรของโปรโมชั่นของทางร้านมีนาแล้วอยาก จะเข้าร่วมโปรโมชั่น ของร้านมีนานะคะ ก็ ร้านน้องมีนานะคะ ก็ จะใช้ราคาพิเศษไม่ได้นะคะ ก็ร่วมโปรกับร้านมีนาได้เลย โดยที่เป็นราคาปกติของร้านมีนานะคะ แต่ถ้าใช้ราคาพิเศษนะคะ จากร้าน ariya963 <laughs> จากช่อง ariya96359 นะคะ ก็จะได้ราคาพิเศษแต่ใช้โปรโมชั่นของร้านมีนาไม่ได้นะคะ ก็คือจะแยกกันค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ใช้ ได้ Summer Soft ของเราอยู่แล้วนะคะ คือแบ่งจากเราไปนะคะ เราไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ เราไม่ได้ขายได้นะคะ เราแค่ซื้อมาใช้แล้วใช้ดีค่ะ ก็คือใช้ดีหมายความว่าคุณแม่ชอบนะคะ ก็เราก็เลย ซื้อแต่แบบสองแบบนี้มาใช้ก็คือ Summer Soft คือเราซื้อมาเป็นม้วนใหญ่ๆเลยค่ะ ม้วนหนึ่งก็ประมาณ3กิโลประมาณนี้ค่ะ2กิโล3กิโลประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับก่อนหน้านี้คือเราก็จะแบ่งให้เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้กัน ก็ราคาก็อาจจะตามที่เราซื้อมา ก็จะไม่ เหมือนท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็ พอตอนนี้นะคะ เรา มาดีลกับร้านมีนาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้โดยง่ายๆค่ะ เพราะปกตินี่ซื้อกับเราจะยากนิดนึง เพราะว่าบางทีเราก็ไม่มีเวลา เราก็จะไม่มีเวลากอให้ <laughs> ไม่มีเวลาคุยด้วยก็มีค่ะ ก็ เราก็มาสรุปที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Summer Soft Touch นะคะ เบอร์ 20 เบอร์ 20 นะคะ ถ้าแจ้งรหัสสีไปเป็น ST40 นะคะ จะได้สีเดียวกันกับเราเลยนะคะ คือสีม่วงนะคะ ก็สาเหตุที่ เราต้องใช้ร้านมีนานะคะ คือหาเนื่องจากว่าไหม ของเราจะไม่เหมือนร้าน ไหมของเรา อันนี้เบอร์ 16 นะคะ สีฟ้าอ่อนคือเบอร์ 16 ร้านมีนาค่ะ ร้านน้องมีนานะคะ เบอร์ 20 นะคะ สีม่วงค่ะ เบอร์ 20 นี่เลยค่ะ เบอร์ 16 เราจะอวบกว่าสีม่วงเล็กน้อยนะคะ เบอร์ 16 ของเรา เนี่ยค่ะ คือจะฟูกว่านิดหน่อย ถ้าเทียบกับเบอร์ 20 ก็จริงๆแล้วก็เส้น พอๆกันค่ะ แต่ถักออกมาแล้วก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่ดึงตึงแบบนี้ เส้นก็จะอวบกว่าค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ อันนี้คือเบอร์ 16 นะคะ สีฟ้าของเราคือเบอร์ 16 นะคะ Summer Soft เบอร์ 16 สีม่วงของร้านไหมพรมมีน้องมีนานะคะ เป็น Summer Soft Touch นะคะ เบอร์ 20 ค่ะ ตัวนี้เบอร์ 20 นะคะ เสร็จแล้วมาค่ะ เส้นนี้ สีม่วงเบอร์ 20 เราก็มาดู Summer Soft เบอร์ 20 ของเราค่ะ Summer Soft เบอร์ 20 ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ สีส้ม เบอร์ 20 นะคะ ของเราจะเส้นใหญ่กว่า Soft Touch นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวสีส้มนะคะ เราถักแบบที่ 14 นะคะ ช่วงดอกเราได้ที่ 1 ดอกเนี่ย 2 นิ้วครึ่งค่ะ ช่วงดอกนะคะ เส้นสีส้มนะคะ 2 นิ้วครึ่ง เราใช้ Summer Soft Touch นะคะ ของ ไหมพรมน้องมีนานะคะ เส้นสีม่วงนะคะ เราได้ช่วง 1 ช่วงดอกคือ 2 นิ้วค่ะ ห่างกันครึ่งนิ้วค่ะ ต่อ 1 ดอกนะคะ ต่อ 1 ช่วงดอกนะคะ คือต่างกันขนาดนั้นเลยนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเพราะทำไมเวลาที่เรา คำนวณออกมาแล้ว แล้ว เพื่อนๆบางคนนะคะ ไปซื้อ Summer เบอร์ 20 นะคะ ของยี่ห้อทั่วไปนะคะ ก็จะไม่เท่ากันกับ จะได้ตัวเสื้อไม่เท่ากันกับเรานะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ บางคนถามเราว่าเราใช้เบอร์ 18 หรือเปล่านะคะ เรามาดูเบอร์ 18 ของร้านน้องมีนาค่ะ ก็จะเล็กกว่าเบอร์ 20 นะคะ ถ้าเทียบกับเบอร์ 16 ของเรานะคะ ถ้าเทียบกับเบอร์ 16 ของเรานะคะ เบอร์ 18 ของร้านน้องมีนาค่ะ เบอร์ 20 ของร้านเราค่ะ เอ้ยของ เบอร์ 20 ของเราค่ะ นี่เลยค่ะ เบอร์ 16 ค่ะ เบอร์ 16 ของเราค่ะ เบอร์ 18 ของเราเป็นเบอร์ 16 นะคะ เราพูดผิดเมื่อกี้ ของเราตัวนี้เป็นเบอร์ 16 ค่ะ ของร้านมีนาค่ะ เป็นเบอร์ 18 ค่ะ ก็จะต่างกันประมาณนี้ เบอร์ 16 ของเราจะใหญ่กว่าเบอร์ 18 ของร้านน้องมีนานะคะ เบอร์ 16 ของเราจะเส้นใกล้เคียงกับเบอร์ 20 ค่ะ ของร้านมีนา แต่ก็อวบกว่าอยู่ดีค่ะ เบอร์ 16 ก็ยังอวบกว่าร้านมีนาอยู่ดีค่ะ ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมค่ะ เราถึงต้องหาจุด กึ่งกลางนะคะ คือเราจะถัก2แบบ แบบที่เราต้องให้คุณแม่นะคะ เราจะถักเป็น Summer Soft ที่เราใช้ประจำนะคะ แต่สำหรับในคลิปนะคะ ในคลิปเราไม่แน่ใจว่าร้านอื่นนะคะ ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นนะคะ จะ ร้านอื่นๆเลยหลายๆร้านนะคะ จะ ขนาดเส้น แค่ไหนนะคะ คือเท่าที่เราใช้มาก็ไม่ค่อยเท่ากันค่ะ เราใช้มาก็หลายร้านอยู่ค่ะ หลายยี่ห้ออยู่ค่ะ ก็เส้นได้ก็ไม่เท่ากัน คือจะเหลื่อม จะไม่เหมือนกันหน่อยนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไม่เหมือนกันปุ๊บ ไม่ขนาดไม่เท่ากันปุ๊บ เวลาถักก็จะทำให้ ตัวเสื้อ ไม่เท่ากันค่ะ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่ที่เข็มด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยค่ะ แต่ว่าด้ายก็มีผลมากเลยค่ะ เพราะว่าเราลองถักตัวนี้แล้ว เป็นสี ม่วง เราถักเป็นสีม่วงสีนี้เลย ลองแล้ว แล้วก็สีส้มสีนี้เลย เดี๋ยวเราจะโชว์ทีเดียว เดี๋ยวเราจะโชว์ที่คลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เรายังจะไม่โชว์นะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องด้ายให้ฟังเฉยๆ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ก็คือขนาดมันก็จะไม่เท่ากัน โดยที่เบอร์ 20 ของน้องมีนาเนี่ย ก็คือ 2 นิ้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็สีส้มของเราเนี่ยค่ะ 20 เบอร์ 20 ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งค่ะ ต่อช่วงดอกนะคะ ช่วงดอก ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะที่ จะใช้ ได้นะคะ ให้ตรงกับคลิปเลยนะคะ แบบที่ 14 ที่เราจะถัก คิดว่าหลายคนน่าจะถูกใจลายค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ ขอมาไม่ต่ำกว่า 10 ลาย ไม่ต่ำกว่า 10 คนค่ะ เยอะมาก ตั้งแต่ปี 60 เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แบบนี้ แค่แจ้งว่าจากช่อง ariya96359 จะได้ราคาพิเศษนะคะ แต่ถ้าไปเจอน้องร้านไหมพรมน้องมีนาแล้วเห็นโปรโมชั่นเขาอยากจะได้ร่วมโปรโมชั่นกับเขาก็จะใช้ราคาพิเศษของร้าน ราคาพิเศษของช่อง ariya96359 ไม่ได้นะคะ ก็ร่วมโปรโมชั่นกับร้านน้องมีนาได้เลยค่ะ ก็แค่ซื้อไหมจากร้านน้องมีนานะคะ ร้านไหมพรมน้องมีนานะคะ ให้ตรงกับนี่เลยค่ะ กับที่เราจะใช้แค่นั้นเองนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอีกไม่นานเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะอวดเสื้อให้ดูอีกทีนะคะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ